สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ จะเอาของไปทิ้งขยะ มาดูนะครับว่า ขยะอเมริกาเขาเป็นยังไงนะฮะ คงไม่มีใครทำคลิปเกี่ยวกับขยะหรอกครับ เพราะว่า เขาทำอะไรที่สนุกสนานร่าเริงรื่นเริงบันเทิงใจนะครับ อิ่มอร่อยนะครับ พาไปเที่ยวพาไปนี่ไปโน่นนะครับ แต่ของผมไม่ได้พาทุกท่านไปไหนเลย ผมพาทุกท่านเอาขยะที่ทุกท่านมีนะครับ เอาไปทิ้งขยะ นั่นเองนะฮะผมก็มีขยะนะครับ แต่นี่มันเราต้องเอามาทิ้งนะครับ เก็บไว้ที่บ้านมันก็ไม่ดีนะครับ มันเป็นขยะขยะ โอเคครับทุกท่าน วันนี้ก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ เดินทางจากที่บ้านผมห่างจากร้านอาหารที่ผมทำอยู่นี่ก็ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ เราจะไม่เปิดเพลงนะครับ เพราะเรากลัวลิขสิทธิ์ นะเราก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ ผมพยายามถ่ายซ้ายถ่ายข้างทางขวานะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่าเป็นเมืองที่เงียบสงบนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับอ่าเป็น Memorial Weekend นะฮะ Memorial Day Weekend ก็เป็นเหมือนวันทหารผ่านศึกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เออมันก็เงียบสงบอย่างเงี้ยแหละครับ วันนี้ผมก็พักผ่อนเล็กน้อยนะครับ ก็หาของหาขยะมาทิ้งกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีบ้านที่โล่งๆนะครับ
แต่ตอนนี้บ้านผมยังไม่โล่งเลยครับ ยังเต็มไปด้วยของที่ไม่ได้ใช้เลย คิดว่าสักวันหนึ่งคงจะได้ใช้นะครับ สามสิบ ปีผ่านไปฮะของพวกนั้นก็ยังอยู่ ก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้าจะได้ใช้แล้ว
มันก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็ยังเอาของใหม่ๆมาซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา
ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ ถ้าเกิดทุกท่านนะครับ ซื้อของเข้ามานะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเรื่อยๆ
อเมริกานะครับเขามีที่ให้เช่านะครับเขาเรียกว่า storage นะครับ เรียกว่าเป็นสถานที่ที่คุณเนี่ยเอาของที่คุณไม่ใช้นะครับ เอาไปยัดใน storage นะครับ คุณก็ไปเช่า แล้วก็เสียเป็นรายเดือนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเดือนละ สี่สิบ ห้าสิบ จนถึง ร้อยสองร้อยนะครับ ขึ้นอยู่ขนาดของมัน แต่ว่าผมไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เนื้อที่บริเวณแถวที่บ้านผมอยู่เนี่ย มันมีเนื้อที่มาก ผมเลยเอาไปเก็บไว้ที่นั่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมเบื่อที่จะเก็บแล้วครับ เพราะว่าผมอยากจะเอาที่มาทำเป็น greenhouse นะครับ ผมก็เลยต้องขนของบางอย่างที่หวงแหนนะครับ แม้มันจะเป็นเก่าเน่าๆผุๆ เสื้อผ้ารองเท้าเน่าๆผุๆนะครับ มันก็เป็นอะไรที่แบบมีคุณค่าทางจิตใจ ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ ทุกคนก็มีเหรอครับ โอ้โหหัวอกเดียวกัน แต่วันนี้นะครับ ผมก็ขับรถมาถึงด้านหลัง ร้านอาหารที่ผมทำอยู่เลยนะครับ ซึ่งมีขยะนะครับ ที่เราจะไปทิ้งกันนะครับ ดูนะครับว่าวันนี้เอ่ออเมริกานี่เขามีขยะอย่างไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมขอจอดรถสักนิดนึงครับ นี่ไงนี่ไง ถังขยะเต็มไปหมดเลยครับท่าน โห ท่านผู้ชมครับ บ้านท่านเมืองท่าน ที่วางขยะเขาจะสะอาดอย่างที่นี่ไหมครับ ผมอยู่ที่ King Village Shopping Center นะครับ อันนี้คือถังขยะครับ ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ผมไม่ได้มารีวิวเกี่ยวกับถังขยะนะครับ นี่คือเออชีวิตประจำวันของผมนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมต้องพยายามทิ้งขยะที่ไม่จำเป็นให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะลดจำนวนขยะที่บ้านเราลงนั่นเอง ถังนั้นก็คือเอ่อถัง grease trap นะครับใส่น้ำมันนะครับ อันนี้ที่ผมโบกมือ bye bye นั่นก็คือว่านั่นไม่ใช่ถังของเรา นี่นะครับ นี่คือถังของเรานะครับ ถังของเรานี่จะใช้แบบว่าอันเล็กมากเลยดูฮะดูทรวดทรงองค์นางเขานะครับ ถังเล็กจริง ๆ นะครับ เล็กกว่าที่บ้านผมใช้อีกนะฮะอันเนี้ยเช็คแล้วนี่คือขยะของผมเองนะครับ นอกนั้นไม่ใช่เลยนะครับ โอ้เออนี่คุณศรีภริยาโอโอสวัสดีครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ คลิปอาจจะเป็นคลิปอะไรที่ไม่สง่างามนะครับ เหมือนคลิปทั่ว ๆ ไป ก็อย่าได้ตกใจนะครับ <laughs> ก็จะพยายามถ่ายนะฮะวิถีชีวิตของคนที่อเมริกานะครับ ถ้าเกิดคุณไปทิ้งถังที่มันไม่ใช่ของคุณนะครับ คุณอาจจะโดนถูกฟ้องร้องนะครับ ว่าคุณเอาขยะของคุณมาทิ้งในของของเขานะครับ เขาจะฟ้องร้องคุณได้นะครับ อันนี้คือถังเขียวนี่ก็คือว่าหนึ่ง cubic นะครับหนึ่ง cubic นี่ก็จะทิ้งขยะได้มากเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นถังรีไซเคิลนะครับ ก็คือใส่พวกกระดาษพลาสติกต่างๆนะขวดแก้วต่างๆนะครับสำหรับของผมเนี่ยมีอยู่สองอันนะครับเนี่ยมีอยู่สองอันนะฮะอันนี้ใส่พวกกระดงกระดาษนะฮะพลาสตงพลาสติกขวดเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นกระถังขยะเปียกครับ เปียกเปียก <laughs> เป็นขยะเปียกนะครับเอ่ออันนี้มันไซส์เล็กมากเลยนะครับ เพราะว่าผมกับภรรยาเนี่ยประหยัดมากแล้วก็
ขี้เหนียวนะครับ ไม่ค่อยอยากทิ้งอะไร
จริงๆแล้วเราไม่มีอะไรจะทิ้งมากนะครับ เพราะว่าเราทำกันแค่สองคนก็เลยไม่มี waste มากนะครับ ก็เป็นถังขยะเล็กๆนะครับ ดูจากถังขยะของเพื่อนบ้านเราแล้ว ซึ่งอันใหญ่มากเลย แล้วของคนอื่นนะครับ ไซส์นั่นก็ไซส์ใหญ่กว่านะครับ ดูสิครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับว่าเราพยายามรักษาโลกนะครับ ไม่ให้มันร้อนมากเกินไปนะครับเอ่อวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเอ่อไปทิ้งขยะกันนะครับทำให้โลกเราสวยนะครับ
แล้วก็อย่าทิ้งเรี่ยราดนะครับ เพราะว่าสงสารคนเก็บขยะด้วยครับ เขาเป็นหนึ่งในแนวหน้านะครับ ที่จะต้องเอาขยะของพวกเราไปทิ้ง แล้วก็เสี่ยงต่อการติดโรคต่างๆ ก็ขอให้ทุกท่านใส่ถุงมือ มีแมสหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ ป้องกันตัวเองไว้ด้วยครับ ก่อนจะทิ้งขยะและหลังทิ้งขยะก็ต้องไปล้างมือนะครับ
คลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีความสุขนะครับ ก็ทิ้งขยะ
ไปนะครับ อย่าไปเก็บมันไว้นะครับไอ้ไอ้ความไม่มีความสุขเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ